ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแชร์ปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับพอดีแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์มันไม่สู้แดดนะครับกลางคืนก็เย็นปกตินะครับแต่กลางวันนี่ ไม่มีความเย็นมีแต่ลมออกมานะครับพอดีผมแก้ปัญหาด้วยการตอนแรกผมก็เปลี่ยนกรองเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองแอร์ด้านกรองอากาศด้านในรถไปแล้วนะครับอาการก็ยังไม่ดีขึ้นตอนนี้ผมจะ แก้ปัญหาด้วยการล้างคอยแอร์ด้านนอกนะครับคอยร้อน ล้างตัวคอยล์ร้อนนะครับ อาการจะ ดีขึ้นแค่ไหนมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาถอด ตัวกระจังหน้าหน้ากากหน้านะครับตัวที่เนี่ยคอยล์ร้อนจะอยู่ด้านหน้าของหม้อน้ำนะครับ เราจะล้างให้ถนัดก็คือผมจะต้องถอด ตัว กระจังหน้าก่อนนะครับมีตัวน็อตตัวล็อกอยู่ข้างบน4ตัวนะครับ มีชุดล็อกนะครับแล้วก็ข้างล่างอีก2ตัวด้านมุมตัวมุมขอบนี้นะครับต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็มีน็อตตรงกลางอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องออก แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ครับถ้าเราถอดน็อตออกหมดแล้วก็เราก็สามารถดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าถอดกระจังหน้าแล้วเราก็จะเห็นตัวคอยล์ ร้อนชัดๆแบบนี้นะครับเนี่ยตัวล็อกด้านหน้าดึงออกมาตรงๆเลยนะครับตัวหน้ากากออกง่ายนะครับตัวนี้ก็ผมก็เคยฉีดน้ำล้าง บ้างแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สะอาดนะครับ ฉีดน้ำอย่างเดียวมันสะอาดข้างใน ไม่สะอาดพอนะครับผมว่านะแล้วก็เห็นคราบเขม่ายังเกาะเต็มเลยผมก็เลยจะใช้น้ำยาล้าง คอยล์ร้อนโดยเฉพาะเลยนะครับมาล้างรอบนี้ครับ ก่อนอื่นก็ฉีดน้ำ ล้างก่อนนะครับฉีดน้ำเปล่าก่อนไปเข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้ทั่วเลยนะครับ ครับตัวน้ำยาล้างนี้ผมก็กดสั่งซื้อมานะครับ F2 นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ100นะครับประมาณรวมส่งแล้วนะครับ100นิดๆนะครับไม่แพงเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับ จะดูว่าสะอาดขนาดไหนนะครับ ก็ใช้แบบเข้มข้นไปเลยไม่ต้องผสมน้ำแล้วครับ ผมก็จะทำการฉีดน้ำยา ทิ้งไว้ประมาณสัก5นาทีนะครับ เพื่อที่จะน้ำยามัน กัดถึงสกปรกก็จะฉีดน้ำเปล่าไล่ออกนะครับ เนี่ยหลังจากทิ้งไว้เราจะมาล้างออกก็ดูผลงานกันครับว่าจะสะอาดขนาดไหนนะครับ เราจะล้างหม้อน้ำไปด้วยเลยก็ได้นะครับเนี่ย ผมจะล้างเฉพาะ คอยล์ร้อนอย่างเดียว ฉีดให้น้ำให้สะอาดเลยนะครับ ครับนี่คือหลังจาก ผ่านการล้างเรียบร้อยแล้วครับล้างน้ำเปล่าออกหมดแล้วนะครับ เราจะ เช็ดให้แห้งเป่าให้แห้งนะครับหลังจากนี้ สะอาดเลยนะครับเห็นไหมฮะ ขาวเลยครับนี่ไม่เคยล้างเป็น10ก็ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยล้างนะครับ ทำให้ แอร์ เย็นไม่สู้แดดนะครับหรืออาการแบบระบายความร้อนไม่ดีคือกลางวันเนี่ยเปิดแอร์ยังไงก็มีแต่ลมนะครับไม่มี สู้แดดไม่ได้แต่กลางคืนเย็นฉ่ำนะครับกลางคืนเย็นปกติ แต่กลางวัน มีแต่ลมครับความ เย็นน้อยมาก ถือว่าไม่เย็นเลยครับ นี่การแก้ปัญหานะครับ ครับเรียบร้อยแล้วก็จะทดลองนะครับว่ามันจะเย็นไหมนะครับ
ครับหลังจากล้างคอยล์ร้อนด้านนอกมาแล้วครับก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้พักหนึ่งก็เย็นอากาศเย็นก็ดีขึ้นเลยนะครับฉ่ำมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ดีได้นานขนาดไหนก็ลองรอพิสูจน์กันนะครับเพื่อน นี่คือวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับเผื่อใครเจอปัญหานี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ